สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire อีกแล้วนั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมเข้าใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับชุดโปลีขาวนะครับผมหรือว่าชุด White God นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมจะมาแค่สองวันเท่านั้นนะครับผมใส่ได้ทั้ง ชุดนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผมก็มาตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาจนไปถึงวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมาสองวันเท่านั้นใครที่อยากจะได้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับลุงเนทก็เตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เพชรนะครับผมโดยประมาณนะฮะก็เดี๋ยวนี้จะมาล่าชุด White God ให้น้องๆดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมส่วนคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวใครที่กดแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ
เว็บเติมดี บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเงินมือถือ และบัตรเติมเกมราคาถูก ระบบเติมเงินออโต้ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มีให้บริการครบทุกเกม และที่สำคัญเพจเขายังมีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำตามกฎกติกาลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมชุด White God นะครับจะมาในรูปแบบของตู้ กาชาสี่เหรียญนั่นเองนะครับผมนี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะอ่าก็จะมีสุ่มรูปแบบสองรูปแบบด้วยกันนะครับผมก็คือหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้สิบเก้าเพชรแล้วก็สิบครั้งเนี่ยจะใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรนะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลุงเนทจะมาสุ่มให้ดูเลยนะครับผมเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วตอนนี้เหลือสี่สิบนาทีห้าสิบเอ็ด เออ ห้าสิบเอ็ดเอ้ยเออสี่สิบชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีประมาณนี้นะครับผมเออ มัวแล้วนะครับผมขายสองวันต้องรีบนะครับผมต้องรีบนะฮะก็เลย โลกๆนิดนึงอ่าเอานี่มีการตีด้วยคนดูเอาได้มาแล้วครับผม กาชา เหรียญแรกนะครับผมก็เสียไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก้าเพชรนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรไปแล้วนะครับ เหรียญที่สองต้องมาครับผมปุ๊บมาไหมมีชุดการันตีด้วยนะคุณดูเห็นไหม นี่ ก็ในส่วนของ อ่าไอเทมที่เราย่อยเอ้ยที่เราสุ่มมาได้นะครับเราสามารถย่อยอ่านี่เห็นไหมย่อยแล้วก็สุ่มได้อีกนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็ ตอนนี้เราคนดูนับด้วยนะครับน้องๆ เอฟ ซี นับด้วยนะครับผมตอนนี้ลุงเนสสุ่มไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม นะครับอ่ะครั้งที่สามเอ้าการันตี โอ้โห คลิปนี้จบเร็วดิ คลิปนี้จบเร็วดิ เฮ้ย เอ้า จบเร็วดิครับแบบเนี้ย <laughs> จบเร็วดิคนดู <laughs> เรียบร้อยครับโอเคนะฮะก็ลุงเล่ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุด White God นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมแพ็ค เอฟ เอฟ ซี ที เอ้ย เอฟ เอฟ ที ซี The Pro นะครับผมคนดูก็รับเลยแล้วกันนะฮะในส่วนของชุด The Pro Bundle นั่นเองนะครับนี่ โอเคเรียบร้อยก็แบบสุ่มสามทีเองอ่ะคุณดู ก็ได้แล้วนะครับก็ไม่อยากจะขิงนะครับคลิปแบบเดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินไป นะฮะก็ อืมทำไงดีอ่ะคุณดู นะครับอ๋อนี่รวมไปถึงสกายวิงด้วยอ่ะอ่ะสุ่มสกายวิงให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวคลิปมันจะ แบบว่ามัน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 จบเร็วเกินไปอะไรเงี้ยคนดู โอเคไปเลยครับ การันตีอีกดิ เนี่ย สุ่มท่าเปิดตัวสุ่มอะไรใหม่นะครับผม เพกาซัสอะไรอย่างนี้นะครับผมมันต้องใช้อะไรแลกเท่าไหร่วะคนดู อ๋อร้อยอันนี้ทั้งสองสองอย่างร้อยสี่สิบใช่ไหมแต่เราจะไม่ไอ้นี่ไง เราจะแบบว่าการันตีเลยไง การันตีปะ โอ้โห ไม่มา มาไหมไม่มา กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วโทเค็นเราเท่าไหร่วะ หกสิบสาม เฮ้ยทำไมมันออกยากอย่างวะคุณดู ชุด อืม อ่ะลองลุ้นดูดิลองลุ้นดูดิคุณดู ได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็การันตีให้ดูแล้วนะครับผมสำหรับชุด White God นะได้ไม่ยากนะครับผมคุณดู ผมสุ่มไปสามทีอ่ะนะร้อยเจ็ดสิบเก้าเทสสามครั้งอ่ะแค่นั้นแหละ อืม ก็แบบว่ามัน มันไวเกิน คลิปนี้มันจะจบไวเกินก็เลยแบบว่าต้องมาสุ่มหากิจกรรมทำเพิ่มอ่ะเนี่ยมาดูดูดิ เนี่ยโอ้โห เหลืออีกสามโทเค็นเหรอคุณดูเราแลกได้เลยนะคุณดู โอเคเรียบร้อยครับ สามโทเค็นก็แลกครับคุณดู อันนี้เราแลกเลยนะ แลกเปลี่ยนครับสองท่านะครับไม่ใช่สิหนึ่งท่ากับอีกหนึ่งเพกาซัสนะครับผมหรือว่า อ่าบอร์ดของเรานั่นเองนะครับผมใช่ไหมเป็นสกายวิงนะครับประมาณนี้โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ คือแบบเดี๋ยวกลัวคลิปจบเร็วเกินไปอ่ะเดี๋ยวใส่ดูนิดนึงดีกว่านะเดี๋ยวคลิปจบเร็วเกิน ไหนดู อยู่ไหนละ
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือชุด White God นั่นเองนะครับผมก็ใส่ดูแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ
Chegou a hora,
ครับ
solta o som.